สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบเก้า ในน้ำคนเห็นหน้าฉันใด ความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น เมื่อมองดูหน้าของตนในน้ำมันก็สะท้อนเห็นใบหน้าอยู่ในน้ำ น้ำเป็นเหมือนกับกระจกเงาในสมัยนั้น โอ้ เรามองเห็น เรามองเห็นมนุษย์ใบหน้าของมนุษย์หรือใบหน้าของตนเอง หรือแม้กระทั่งใบหน้าของผู้อื่นได้ โดยสิ่งที่สะท้อนจากน้ำ ข้อนี้บอกว่าความคิดของคนก็สะท้อนให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นเช่นไรแบบนั้นเลยเหมือนกัน ที่น่าสังเกตก็คือว่าเวลาดูในน้ำเนี่ยบางครั้งบ่อยครั้งเนี่ยมันใหญ่เกินจริง มันมากกว่าเกินจริง คือตัวเราแค่นี้พอดูน้ำทำไมน้ำมันดูมันอ้วนๆนะ แล้วบางครั้งก็เป็นอย่างนั้นด้วย เมื่อเราสังเกตความคิดของคนเราก็จะเหมือนกับใช้แว่นขยายซูมดูว่าคนคนนี้เป็นเช่นไร ใจของมนุษย์จะสะท้อนลักษณะคนนั้นออกมา ใจของคนสามารถถูกรับรู้ได้โดยดูว่าเขาแสดงออกเป็นเช่นไร บ่อยครั้งที่สีหน้าหรือใบหน้าเป็นตัวชี้วัดจิตใจ แม้มันจะไม่แน่นอนเสมอไป แต่หลายครั้งมันก็เป็นเช่นนั้น คือว่าหน้าตาโกรธละ หน้าตาเครียดละ หน้าตาอย่างเงี้ย มันก็สะท้อนว่าในใจเป็นเช่นไร แล้วก็คนในพระคัมภีร์มักจะผูกหน้ากับใจเขาไว้ด้วยกัน ก็คือว่าพอหน้ากับความคิดเอาไว้ด้วยกัน ในข้อนี้บอกว่าความคิดเนี่ยจะสอให้เห็นคนนั้นใช่ไหมก็คือว่าเวลาหน้าคนนั้นหน้านั้นเครียดแล้วก็พอเดาได้ว่าโอ้คนนี้เป็นคนที่มีความเครียด คนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สามารถพอสังเกตได้ อย่างในปฐมกาลตอนคาอินไม่พอใจใช่ไหม พระเจ้าก็ถามคาอินทำไมเจ้าหน้าบูดบึ้งอยู่นะฮะ บูดบึ้ง หรือตอนสมัยยาโคบไปอยู่กับลาบัน ยาโคบก็บอกว่าเขาสังเกตสีหน้าของลาบัน สงสัยไม่ชอบเขาเป็นแน่เนี่ยก็พอสังเกตได้จากสีหน้า สิ่งที่อยู่ในใจของมนุษย์สามารถสำแดงออกมาให้เรารับรู้ได้ และพอเรารับรู้สิ่งที่อยู่ในใจของเขา เราก็จะรู้ว่าคนคนนี้เป็นเช่นไร อ้าว เรารับรู้จากอะไร จากคำพูดและจากการกระทำ ไม่ว่าใครก็ตามจะแซงเสแสร้งสักเพียงใดก็ตาม มันจะมีหลุด มันจะมีหลุด หลุดออกมา แล้วคนก็จะสังเกตได้ เฮ้ย จริงๆไอ้คนนี้มันเจ้าเล่ห์นี่หว่า เฮ้ย จริงๆคนนี้มันหน้าซื่อใจคดนี่หว่า ที่มันมันจะมีหลุดออกมา แล้วก็จะเริ่มเห็นคนได้ เวลาพูดความจริงเนี่ยไม่ต้องคิดมาก แต่เวลาพูดโกหกเนี่ยต้องคิดเยอะนะผมต้องหลายอย่าง ดังนั้นเวลาคนเสแสร้งเนี่ยมันจะแซงได้ไม่หมดหรอก มันจะมีหลุดออกมา ยิ่งไปกว่านั้น เราสามารถรู้ว่าคนคนนั้นเป็นเช่นไร ก็คือเมื่อเรารู้ว่าเขาคิดหรือรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งต่างๆ เราสามารถเห็นจิตใจของตนเองได้ ผ่านท่าทีหรือความรู้สึกของเราที่มีต่อสิ่งนั้น เช่น เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณหรือไม่ เราวัดได้ง่ายจิตใจของเรารู้สึกอย่างไรต่อพระคัมภีร์ ก็คือก็อ่านไปอย่างนั้นแหละนะ ก็อ่านไปก็รู้สึกอย่างนี้ แต่ว่าโอ้โหจิตใจรู้สึกหิวกระหายยำเกรงพระวจนะของพระเจ้า อันนี้เป็นตัวสะท้อนว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นเช่นไร เหมือนดังที่ใบหน้า สะท้อนให้เห็นได้โดยดูจากน้ำจิตใจของเราก็สะท้อนให้เห็นชีวิตของเราทั้งหมดได้คนที่มีจิตใจแบบไหนเนี่ยตัวเขาเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วเราจะไปรู้จิตใจคนอื่นได้ยังไงอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนจิตใจคนอื่นเราอาจจะไม่รู้เราพอสังเกตได้จากสีหน้าคำพูดการกระทำแต่ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่มีจิตใจของผู้หนึ่งที่เราพอจะรู้ได้ก็คือจิตใจของตัวเราเองจิตใจของตัวเรานี้แหละจะเป็นตัวสะท้อนว่าเราเป็นเช่นไรจริงๆบ่อยครั้งที่เราคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงเราเป็นอย่างนี้เราคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าสภาพจริงๆที่ตัวเองเป็นวิธีดูว่าตอนนี้เราเป็นอย่างไรจริงๆต้องมาค้นดูจิตใจของเราว่าจิตใจของเราเป็นเช่นไรหากอยากรู้ว่าหน้าของคุณเป็นเช่นไรจงไปดูในน้ำที่มันสะท้อนขึ้นมาหากจะรู้อยากรู้ว่าชีวิตของคุณคุณเป็นเช่นไรจงค้นดูในจิตใจของคุณค้นดูอะไรค้นดูอย่างนี้ครับค้นดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรักจริงๆอะไรคือสิ่งที่คุณให้คุณค่าพอค้นดูแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนเพราะว่าความปรารถนาในหัวใจของเขาเนี่ยจะสะท้อนถึงลักษณะที่แท้จริงในชีวิตของเขาพระเยซูบอกว่ามัทธิวบทที่สิบสอง สามสิบสี่โอ้พวกชาติงูร้ายคนที่เป็นคนชั่วและจะพูดความดีได้อย่างไรด้วยว่าสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจคนดีย่อมเอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีของตนคนชั่วก็ย่อมเอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วของตนดังนั้นการดูว่าเราเป็นคนเช่นไรเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ว่าภายนอกเท่านั้นแต่ถ้าเราค้นเข้าไปดูในจิตใจของเราเราจะพบกับความจริงว่าตัวเองเนี่ยเป็นเช่นไรบางครั้งคนอื่นมองเราสูงกว่าที่เราควรจะเป็นตัวเราเองคิดไปเองว่าเราสูงกว่าที่ตัวจะเป็นแต่พอสำรวจไปจริงๆอ้าวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยในยามที่เราว่างช่วงคริสต์มาสนี่แหละช่วงปิดยาวๆหลายๆวันนี่แหละหรือว่าบางช่วงของชีวิตตอนที่เรามีเวลามากๆเราเลือกใช้เวลานั้นทำอะไรซึ่งการเลือกใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยมันสะท้อนถึงความปรารถนาในจิตใจว่าโอ้ใจของเราเนี่ยปรารถนาอะไรจริงๆอ๋อคิดไปเองว่าตัวเองเป็นคนฝ่ายวิญญาณที่แท้เปล่าเลยไม่ได้เป็นคนฝ่ายวิญญาณเลยมีอันนึงสามารถสังเกตได้ด้วยก็คือว่าตอนเกษียณสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วนะเวลาเกษียณเนี่ยคุณใช้เวลาว่างมากขึ้นหลังเกษียณเนี่ยทำอะไรใช้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือใช้แสวงหาพระคำของพระเจ้าอันนี้เป็นตัวสะท้อนเอ๊ะอะไรคือความปรารถนาในจิตใจในยามที่เรามีโอกาสมีจังหวะเราใช้โอกาสและจังหวะนั้นทำอะไรหาเงินหาทองมากขึ้นหรือหาโอกาสที่จะรับใช้พระเจ้าในรูปแบบใหม่ๆหรือแนวทางใหม่ๆหรือในหนทางที่เกิดผลมากขึ้นไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสะท้อนชีวิตฝ่ายวิญญาณข้างในของเราขุดเข้าไปดูในจิตใจของเราสำรวจในหัวใจของเราเรามีความกระตือรือร้นมากแค่ไหนในการที่อยากจะรับใช้พระเจ้าหรืออยากจะแสวงหาพระเจ้าหรืออยากจะเข้าใจพระคำของพระเจ้าหรืออยากจะทำตามพระคำของพระเจ้าขุดเข้าไปค้นดูในจิตใจแล้วเราจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตฝ่ายวิญญาณเป็นเช่นไรบางคนเขามองเราผิดโอ้โหเราช่างเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจิตใจสูงส่ง แต่จริงๆเปล่าเลยข้างในเนี่ยยังห่างไกลจากสิ่งที่เขามองบางคนมองตัวเองผิดวันนี้ไม่เป็นไรสำรวจเข้าไปดูในจิตใจของเราว่าโอ้โหเราเป็นคนยากจนตาบอดและเปลือยกายน่าละอายสักเพียงไรซึ่งเมื่อค้นพบสิ่งนั้นแล้วให้เรากลับใจใหม่ขอความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปลี่ยนหัวใจของเราให้มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราในความปรารถนาทั้งสิ้นของเราเพื่อการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมอไป